ไปเห็นรูปของฮันโซฮีนะคะ หรือว่ายูนาบีนั่นเองถ้าเราอะย้อมสีผมตามเขาอะมันจะรอดหรือเปล่า สีผมอุ้มเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะชมทีพีค่ะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำสีผมกันค่ะ เออสีผมอุ้มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเฟดแล้วนะคะ จากแบบตรงนี้เห็นปะคือจากสีน้ำเงินมันก็กลายเป็นสีนี้แล้วนะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยโคนผมออกมาเยอะมากแบบนี้มาเพราะว่าเราทำล่าสุดเนี่ยก็ประมาณ สามเดือนที่แล้วได้นะคะ ถ้าจะไม่ผิดก็วันนี้เนี่ยด้วยความที่อุ้มอะไปเห็นรูปของฮันโซฮีนะคะ หรือว่ายูนาบีนั่นเองที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี ถ้าเราอะย้อมสีผมตามเขาอะมันจะรอดหรือเปล่า เป็นการย้อมสีผมเองครั้งแรกของอุ้มด้วยนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยอุ้มก็จะไปย้อมที่ร้าน วันนี้เนี่ยอุ้มจะทำผมเป็นสี ash สี ash คือมันจะเป็นสีหม่นๆเทาหม่นน้ำตาลหม่นเขียวหม่นอะไรอย่างงี้ สี ash เนี่ยเป็นสีที่ทำยากมาก แล้วส่วนใหญ่เขาจะแนะนำให้ไปทำที่ร้านกันนะคะ เพราะว่ามันมันทำยากอะเออแล้วก็ราคามันจะแพงด้วย สีอะมันจะ fade ไว fade ไวก็คือการที่สีเราหลุดง่ายบังเอิญอุ้มมาไปเจอตัวนี้มาด้วยนะคะ นี่เลย L'Oreal Paris Excellence Ash Supreme ค่ะ อันนี้เป็นสูตรใหม่และก็แพ็กเกจใหม่เลยนะคะ ซึ่งโทน ash เนี่ยเขาออกใหม่ล่าสุดมาทั้งหมด สาม เฉดสีด้วยกัน ซึ่งรวมๆแล้วโทน ash ของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด เจ็ด เฉดสีเลยค่ะเขาอุ้มจะเลือกทำเป็นสี Champagne Ash เบอร์ เจ็ดจุดเจ็ดสาม นะคะ เป็นสี ash blonde ประกายเขียวเหลือบทองนั่นเอง แล้วก็ข้างหลังเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีเป็นเหมือนแบบให้สแกนด้วยตรงนี้ เป็นเหมือนแบบให้ทดลองสีผมอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูด้วยนะคะว่าถ้าสมมติเราใช้เป็นสีนี้เนี่ยมันจะเข้ากับหน้าเราหรือเปล่า ก็สแกนที่หลังกล่องแบบนี้ได้เลยนะคะจะเลื่อนลงข้างล่างได้เลยนี่ เราลองกดกดดูก่อนได้ค่ะว่ามันจะเป็นอันไหน มันก็จะมีแบบว่าให้เราลองแบบเช็คเช็คว่าเออสีไหนเข้ากับเรานั่นเองนะผมก็คือจะเป็นสีนี้ค่ะ ก็เปลี่ยนเสื้อแล้วก็ใส่ผ้าคลุมเรียบร้อยนะก็อย่างแรกนะคะ เราต้องใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ ก็คือ developer นะคะ ผสมกับเจ้าตัวนี้ก็คือเป็นน้ำยา เอ หนึ่ง นั่นเอง เอา หนึ่ง เอ ผสมเข้าไปใส่ หนึ่ง บี นะคะ เป็นเนื้อครีมสูตรใหม่นะคะ คือสีมันจะสดสีมันจะชัดนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นแบบคนไทยคือสีผมแบบว่ามันจะเข้มอยู่แล้วเนาะฝาให้แน่นแล้วนะคะ ก็เขย่าเลยจนกว่ามันจะเข้ากันค่ะ เขาก็จะมีหัวอันนี้ให้ นี่มันจะเป็นเหมือนหัวแปรงค่ะ จากหัวนี้นะคะ ใส่เป็นอันนี้แทนค่ะ แล้วก็ค่อยๆสางไว้บนผมนั่นเอง ต่อไปเนี่ยต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ ก็คืออันนี้ที่เขามีให้มานะคะ ข้างในเลย นี่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่ทำอย่างคือต้องแบ่งผมให้เป็นส่วนๆนะคะ ก็คือเริ่มจากโคนผมก่อนเป็นข้างบนโคนก่อนลงมาข้างล่างแล้วก็ตรงปลายผมอะไรอย่างงี้อ่ะ ก็คือบีบเจ้าตัวน้ำยาได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่อยๆปาดลงไป ชุบ พอมันเป็นหัวเหมือนหัวหวีอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้แบบเออ มันเข้าไปในตัวผมได้ทุกส่วนอะไรเงี้ยค่ะ แบบเหมือนค่อยๆหวีลงไป คือมันทำง่ายนะ คือมันเหมือนแบบเขย่าทุกอย่างเสร็จแล้วก็แบบลงผมได้เลยอะไรเงี้ยอ่ะ แล้วก็ใส่น้ำยาเพิ่มนะคะ ตรงแบบข้างๆตรงช่วงนี้ประมาณนี้แล้วก็ รูดลงมา
ตรงลูกผมก็ต้องเก็บด้วยนะคะ สีมันจะได้แบบเท่ากันทั้งหมดนะคะ
ก็เดี๋ยวต่อมาเราจะทำตรงช่วงปลายตรงนี้บ้างนะคะนี่ก็จะบีบลงไปเลยชุบๆประมาณนี้แล้วก็ค่อยๆขยำเข้าไป นี่ก็นี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือทั่วหัวเรียบร้อยแล้วเนอะก็เดี๋ยวอุ้มอ่ะจะทิ้งไว้อีกสามสิบนาทีนะคะเพราะว่าเขาบอกไว้ว่าให้ทิ้งสามสิบนาทีงั้นเดี๋ยวเราผ่านไปแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ นี่นะคะก็ทิ้งไว้ครบสามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาล้างออกกันค่ะด้วยอย่างแรกเลยคือเราต้องมีเจ้าตัวนี้ค่ะที่เขามีให้ในกล่องเลยก็คือตัวนี้เลยค่ะเป็น Purple Shampoo นะคะก็คือเป็นแชมพูในการสระผมของเขานี่เนื้อมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคือตัวแชมพูเนี่ยมันจะมีตัว Anti Bath Purple นะเป็นเทคโนโลยีของ Ash Supreme โดยเฉพาะเลยนะคะเพราะว่าเวลาใช้ตัวนี้มันก็จะแบบป้องกันการเฟดไวแล้วก็ซีดเหลืองง่ายค่ะโดยตัวเม็ดสีม่วงของแชมพูเนี่ยมันก็จะให้แบบว่าคมสีเหลืองของเม็ดผมเรานะคะเหมือนประมาณว่าคู่สีตรงข้ามในวิชาศิลปะเนี้ยค่ะมันก็จะเป็นแบบว่าทำให้สีผมเรามันดูไม่เฟดง่าย ก็ตอนนี้นะคะเราก็สระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาเนี่ยเราจะลงเจ้าตัวนี้เลยค่ะก็คือ Color Boost Purple Mask ม่วงมากเลยนะคะเราจะให้ดูสีนี่อันนี้คือสีแบบเข้มข้นมากเลยนะคะแต่ว่าไม่ติดมือเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยเพราะบางคนแบบ
ทำเล็บหรือว่าแบบกลัวแบบเฮ้ยสีเข้มขนาดนี้แล้วมือเราอ่ะมันจะเป็นสีนี้หรือเปล่านี้นะคะก็คือไม่ต้องกังวลเลยเนาะ
ก็ชโลมไปที่ผมของเราได้เลยนะคะ พอใช้อันนี้แล้วเนี่ยสีแอชเนี่ยก็จะติดทนนานขึ้นนะคะแล้วก็ผมเนี่ยไม่แห้งเสียด้วยอ่ะก็เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรูปให้ดูนะคะระหว่างคนที่แบบว่าใช้ Color Boost Purple Mask กับที่ไม่ได้ใช้นะคะว่าสีผมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างถ้าใช้เนี่ยสีมันก็จะออกเป็นสีม่วงอย่างเห็นได้ชัดนะคะถ้าไม่ใช้เนี่ยมันก็จะออกเป็นโทนเหลืองแบบมากๆเลย อันนี้อุ้มแนะนำว่าให้เก็บไว้ใช้หลังจากสระผมเสร็จทุกครั้งเลยนะคะเพราะว่าสีจะได้ไม่เฟดไวด้วยนะคะแล้วก็ติดทนนานด้วยจะทิ้งไว้อย่างเงี้ยประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเนอะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนที่อุ้มแบบว่าล้างผมเสร็จเป่าผมเสร็จนั่นเองค่ะมาดูกันว่าสีแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะอุ้มก็เป่าผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ผมก็จะแห้งเรียบร้อยแล้วเนอะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าสีผมอุ้มเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะก็คือจะมีความเป็นแบบหม่นๆขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะออกแบบเขียวๆประกายทองนี่เนอะแล้วคืออันเนี้ยจะบอกว่าแบบผมนุ่มมากปกติเวลาย้อมผมเสร็จเนี่ยบางทีจะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยมันแห้งมันรู้สึกแบบเหมือนไม้กวาดอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยไม่มีเลยทุกคนแล้วคือลื่นมากๆเนี่ยดูดิเห็นปะ งั้นเดี๋ยวอุ้มจะพาไปดูอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือสีผมอุ้มที่ออกไปเจอแสงด้านนอกนะคะก็คือแสงธรรมชาติดูบ้างว่าจะเป็นยังไงก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะผมก็จะมาเป็นประมาณนี้คือมันจะออกความแบบหม่นๆด้วยนะคะแล้วคือรู้สึกว่าชอบสีนี้นะเมื่อกี้แอบไปส่องกระจกมาแล้วแบบรู้สึกโอเคกับสีเลยเป็นสีที่แบบต้องการด้วยนะคะ จากที่ออกไปดูแสงทั้งสองแบบแล้วชอบแบบไหนกันคือส่วนตัวอุ้มอะคือชอบทั้งสองแบบเลยคือรู้สึกว่าแบบสีทำง่ายมากไม่ยากเลยค่ะแค่ผสมนิดหน่อยเขย่าแล้วก็ลงหัวเลยแล้วก็สระออกล้างก็คือง่ายมากๆนะคะสะดวกมากๆเลยสีแอชใครที่แบบอยากทำอะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องไปที่ร้านก็ได้ค่ะเพราะว่ามันแบบมันแพงเนอะเป็นพันอะไรเงี้ยก็สามารถซื้อเจ้าตัวเนี้ยมาใช้ได้เลยค่ะราคาแค่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นมีทั้งหมดเจ็ดเฉดสีให้เราเลือกค่ะลองดูได้ว่าเราชอบเฉดไหนนะคะหรือว่าจะลองสแกนดูก่อนก็ได้ว่าหน้าเราเนี่ยเหมาะกับเฉดสีไหนค่ะสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านค้าทั่วไปซูเปอร์มาร์เก็ตบูธวัตสันอะไรเงี้ยก็น่าจะมีอยู่แล้วค่ะสามารถไปดูได้เลยนะเพราะว่ามันแบบวางขายทั่วไปเลยหรือว่าจะเป็นที่ online official store ก็ได้ค่ะเดี๋ยวอุ้มจะทิ้งช่องทางไว้ให้นะคะเผื่อใครที่จะแบบไม่สะดวกไปข้างนอกอยากซื้อออนไลน์อะไรเงี้ยก็สามารถซื้อเจ้าตัวนี้มาทำเองที่บ้านได้เลยก็เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวอุ้มจะแคปภาพมาให้ดูนะคะเอาภาพมาให้ดูเนอะว่าสีผมของอุ้มเนี่ยเป็นยังไงบ้างว่ามันจะ fade ไปเยอะแค่ไหนนะคะแล้วสีแบบมีหลุดบ้างไหมอย่างนี้นะคะดูกันว่าเออสีมันต่างกันยังไงบ้างค่ะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ไว้รอดูกันอีกทีนะคะไปแล้ว บ๊ายบาย นี่นี่คืออาทิตย์ที่สองนะคะของผมเราที่ย้อมไปนะคะก็คือรู้สึกว่าสีเนี่ยมันจะไม่ค่อย fade เท่าไหร่นะคะเพราะอุ้มใช้ตัวมาสของเขานะคะทุกครั้งที่สระผมอะไรอย่างงี้ด้วยบวกกับว่าอุ้มไม่ค่อยได้สระผมด้วยนะคะสีมันเลยจะดูแบบไม่ค่อย fade เท่าไหร่อย่างงี้แล้วคือยังสวยเหมือนเดิมเลยทุกคนนี่แล้วก็คือผมแบบลื่นมากแล้วสียังชัดอยู่นะคะ